สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับสี่ทุ่มตรงทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่องสิบเอ็ดกับรายการ SME ชี้ช่องรวยและเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้มีเรื่องราวดีๆและก็ความเคลื่อนไหวของ SME ที่น่าจับตามาฝากกันนะครับส่วนสัปดาห์นี้มีอะไรมาฝากจับจ้าบแจ๋วๆไปดูกันเลยครับ
โปสการ์ดเหรอครับเคยใช้ครับ
ก็ใช้ในโอกาสส่งให้เพื่อน
ก็เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็จะซื้อโปสการ์ดรูปสถานที่เที่ยวของสถานที่นั้นๆอ่ะแล้วก็เขียนหาเพื่อน หรือเขียนหาตัวเองเพื่อจะได้รู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนมาครับ
คนทั่วไปมักใช้โปสการ์ดในการติดต่อสื่อสารกันแทนจดหมาย เนื่องจากภาพที่พิมพ์อยู่ในโปสการ์ดจะช่วยเสริมเรื่องราว ให้ผู้รับได้รู้ถึงแหล่งที่มาของโปสการ์ดแผ่นนั้น แต่ทราบหรือไม่ว่านอกจากจะใช้ติดต่อสื่อสารแล้ว โปสการ์ดยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีก รอบด้านงานพิมพ์กับ Set Square Sprite Print วันนี้จะแนะนำถึงการใช้โปสการ์ดให้เป็นสื่อโฆษณาสินค้าครับ เห็นไหมล่ะครับ นอกจากจะใช้ประโยชน์ในการสื่อสารได้จริงแล้ว ยังสามารถโฆษณาสินค้าผ่านสายตาถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงอีกนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสื่อโฆษณาชนิดอื่นแล้ว จะเห็นว่าโปสการ์ดเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อีกชนิดหนึ่งที่ใช้ต้นทุนต่ำแต่ได้ผลดี ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าจริงๆครับ และในตอนต่อไปเราจะนำเสนอเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ประเภท stationery หรือเอกสารที่ใช้ในสำนักงาน รอบด้านงานพิมพ์ สนับสนุนโดย Set Square Sprite Print โรงพิมพ์ระบบออนไลน์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกบริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองหกเจ็ดเจ็ด หกศูนย์หกศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สไปร์พรินท์ ดอท คอม